น้ำฟองนั่นนะพายุเขาล้ำ
ไปเสียบนี้บ่แท้เสียบน้อยหนึ่งมันเฮ็ดได้
สามมือตอนนั้นไปใส่หนู
บ่ตอนมันไปเสียบแล้วก็
โอ้ ปลาฟ้าใหญ่ปลาฟ้าใหญ่เด้อพี่น้องมาเอาเด้อมาเอาเด้อเฮือนเสือหง เฮือนเสือหง
พันโลนึงแปดสิบพัน
โลละแปดสิบพันเพิ่นกำลังเสียออกจากรถตอกๆนี่ สิประมาณนี้หรอกสองร้อยโล
ถึงถึงปลานี่นะ
ปลาใหญ่แท้
ปลากระดูกตั้น
สองร้อยป้าย
สองร้อยป้ายนักหลายเนาะส่วน
ปลาเสือหงปลาเสือหง
ไปสิว่าเอาไปเลี้ยงกับมาเด้อว่า
เออมาเอาเด้อมาเอาเด้อไปเลี้ยงก็ได้หางตัดออกได้แล้วไปอย่างเอาไปเลี้ยงมาเอาโลดตัดหางออกทิมเบิดอ่ะ
บ่อย่าตัดหลังที่ เดี๋ยวตัดหลัง อ๋อตัดหลังมันยา
พอได้เหลือรถตอกๆเหลือรถตอกๆขังนะหาสิบเซน
มันพวกกอหนังตัวนี้ที่พวกกออยู่พวกกอว่าตัวเขาแทงก่อนเดี๋ยวมันมันไก่เงียงเล็กมันไก่เงียงยังคือมันต่ำยีนเหมือน
นี่เขาแทง
มันบ่เห็นว่ามันดีเนื้อใหม่
มันมองที่มันมันก็ตามยิ้มกัน
ทางมันนี้เนี่ย
สองนี่มันข้างยาง
อ๋อ ทางมันนี้เนี่ยล่างนี่เสียงดัง
ปูปูนี่มันก็
นี่ก็มันต่ำยีนเหรอ
จำพอมันสิ
อันนี้เจ้าของปลาฟ้า เสือเสือ เหมือนมนุษย์มนาดอกเสือ เสือกับเสือหง
จุนเฮ็ดเนี่ย
แน่มาในที่ว่าเสือเอ้ยโอ้ยนี่แหละเจ้าของเพิ่นปลาฟ้าใหญ่ ปลาฟ้าใหญ่บ้านเหมือนกลางเด้อโลหนึ่งแปดสิบพันประมาณสองร้อยโลมาเอามาเอา ท่านกับท่านบ่ท่านเบิด
ขึ้นขึ้นขึ้นน้ำขาว
ให้มันอันนั้นตัดบ่ได้เรื่องนะ
อยู่แล้วท่านเดี๋ยวท่านได้กินข้าวมากพ่อกำลังห่อพี่แบบ
แต่ว่าตอนนี้นี่เพิ่นกินสมป้านี่ก่อน
พี่แต่ว่าเตะ
อืม
นี่ก็ใหญ่คือกัน
รถเกือบบ่ได้ได้หมื่นตีน
เสียสายได้เป็นผู้ขายนี่ อันอยากซื้ออย่างยังก็มาหาเพิ่นนี่โลดโลหนึ่งแปดสิบพันเพิ่นติดให้
ว้าย แค่นี้ขั้นบอกว่าจ้า คันมาโลหนึ่ง นี่ว่าคันมาเป็นผู้ขายซื่อๆนี่มันอู้กว่าไหน คือหอนเมืองพุ่นนะ
มาเอามาเอาเสือหงเสือหง
โทษครับขอโทษบ่ได้
เออแต่ก่อนมีแขตอนนี้นี่มีปลาฟ้า
เอาไปกันเบิด
แต่ข้าวก่อนนั้นมีแข บัดนี้มีปลาฟ้า ฟ้ากับฟ้าใหญ่ฟ้าดี
ที่มันถึงที่จะจำเพื่อนโดนแบบ จับถึงที่ตั้ง
ออกจากรถตอกๆข้างละแปดสิบเซนบ่ได้หาสิบพุ่นน่ะ
ความนั้นบ่ไป
บ่ว่ามันปูตอนเข้าดึงสาย
โอ้ตอนนั้นดึงมาก
ยากเอาอยู่จ้ะ
มันดึงมันดึงไปว่าอุ้ยใหญ่ขนาดต้องนักขนาดว่ามันโตโตโต
มาเอาเลยมาเอาเลยภายในบ้านสามกลุ่มนี่สี่กลุ่มนี่เพิ่นก็ส่งได้อยู่ดอกคือ
ได้
เออ
มา อยากไปก็
คันมาบ่ยังมาโทรหา
เป็นหมื่นละ
เสือหง
นี่ว่าเป็นไฟมันบอก
นี่แหละเสือ บ่แม่นมนุษย์มนาดอก เสือ นี่ก็หง
น่าจะยาวว่านี่เด้อนี่จับนี่ออกนี่ก็ดึงไปนี่เด้อครับถือไฟ เอาเลยเอาเลย เอาออกครึ่งนึงก่อนที่พอจางออกบ่ได้มันใหญ่
เจ้าของป่าบ่มีมนุษย์ อืมผู้หนึ่งหงผู้หนึ่งเสือ ใหญ่พี่ดึกพี่เหลือ
เราจอกเลยมัน
เบิดปีนี้ยังบ่ได้ร้ายปานใดดอกฮะก็ได้เจ็ดโตกับตัวนี้นี่แหละ
น้ำจะมาวกอยู่ผมว่า
ตัวหนึ่งสองร้อยปลายโล กูเถื่อเจ็ดเจ็ดกับนี่ เจ็ดโตกับนี่แหละปีนี้ โตเด้อสี่ห้าสิบโลบ่เว้า เว้า เว้าแต่โตสองร้อยปลายโลนี่เจ็ดโตกับนี่
บ่ได้มันว่า เหมือนเขาฆ่าแกแฮงเขาจุ่มแฮงไม่ได้จะใส่บ่ได้หางดอดเลย มันเข้ามาจุ่มแฮง
อ่ะ พี่น้องเอ้ยเสียใจเสียเอาเท่าได้ได้เสียใจ เอาจักโลเจ้า
เอาหกสิบ
เอาหกสิบโลพุ่นโอ้ สิเอาไปสิได้ได้แน่นี่เนาะ
โลก
มาเสียหลายโลเถอะเจ้า ปุ่นมีแต่พวกสิมาเอานี่ มาเด้อมาเด้อพี่น้องมาท่านกับท่านไหนนี่ ท่านมาบ่ท่านนี่ สิเอาไปส่งอยู่เฮือน
ที่มือนี่มันตีแล้วเสือเขาจนได้เสือเขาโป
บ่ นี่นี่ได้ได้อีใส่ บ่เสือ อยู่บ้านแห่พุ่นบ่นี่
เจ็บก็เจ็บ
เดี๋ยวนั่นเด้อ พี่นั่งมาพี่จะจังมี ที่นี่สอดมาหันจับจับผู้แบบ่ของเจ้ามันสอด
พุ่นเมื่อกี้มันเดินออกจากรถตอกๆพุ่น
เออจะพี่นั่งมาพี่นะพี่นั่งมาพี่
ห้าสิบเซนติ ข้างหนึ่งข้างหนึ่ง นี่อยู่ในรถนะในรถตอกๆแล้วนี่พี่น้อง
หลายคนไว้
อ่าเอาซ้ำนี่เด้อเด้อพี่น้องเด้อย่านบ่ฮู้จัก
ลมฝนมามาฮะ